สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สามีสิมาจับตั๊กแตนไปคั่ว ไปทอด ไปทอด ตั๊กแตนไปทอดพี่น้อง เหนือเบิ่งนี่ นี่ คอกนี่เพิ่งจะบ่อมื้อหนึ่งแล้ว ท่วมฝนพอดีพี่น้อง ท่วมฝนพอดี ออกมาได้บ่ทันพอ 100 โตซ้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ให้มาเอาอันไฟอบ สามีมือใหม่เด้ บ่รู้ว่าเฮ็ดจั่งใด แต่หังเบิ่งในยูทูบแล้วว่าเฮ็ดแบบนี้แหละ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยเอาไฟมาใส่ให้มันร้อน ให้มันอุ่นนะพี่น้อง ให้มันอุ่น แต่ว่าตั๊กแตนทอดคอกนี้ คอกนี้ คอกนี้ คนละคอกเด้พี่น้อง นี่ตั๊กแตนที่ทอด ทอด อันนี้สามีซื้อตัวใหญ่มา มาแล้วมันมาไข่ มาไข่ ทอดเอาซื้อมากินนี่ล่ะ มาไข่พอดี มาไข่แล้ว ก็เลยจะไปทอด ทอดหลายเทื่อแล้ว ทอดหลายเทื่อแล้ว แซ่บดี แซ่บดีพี่น้อง วันนี้ก็สิจับไปทอดอีก จับไปทอดอีกพี่น้อง จับไปทอดอีก จับไปทอด ปึ๊บ เนี่ย จับ นี่เฮ็ดไว้ จับตัวนี้เฮ็ดไว้ อึ๊บ พี่น้อง อึ๊บ นี่เฮ็ดไว้จังซี่พี่น้อง เอา คือบ่ลง โอ้ พี่น้อง คือบ่ลง คือบ่ลง โอ้ เราจะทอดกินกันพี่น้อง เนี่ย ซื้อตัวใหญ่มาสิทอดกิน ของเจ้าของบ่ทันได้ อันหุกกะสิทดลองเลี้ยง อันทดลองเลี้ยง บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนี่ย พอท่วมฝนตกก็ออกมื้อเดียวท่วมฝนตกแล้วพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เข้าไป เข้าไป พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว หลายแล้วเด้นี่ โอ้ มันลุกจุกจิก จุกจิกพี่น้อง ลุกจุกจิก เห็นบ่ ขังไว้ ขังไว้ เอาไข่มานำ ทอดนำ ทอดนำพี่น้อง ทอดกิน ทอดกิน อึ๊บ ผงนี่ตามีเฮ็ดเอาเองดอกนี่ คิดว่าจะเฮ็ดจั่งซี้ซื่อๆ นี่พี่น้อง มาฮอดกระทะแล้วนี่ กระทะยายเฮ็ดไว้ ควนตรวจๆ อยู่นี่ ทอดสดๆ เลยเด้พี่น้อง ทอดสดๆ เลย อึ๊บ สดๆ เลย สดๆ เลย อึ๊บ บินออกกระพร้อมกันพี่น้อง อึ๊บ สดๆ เลยพี่น้อง ประมาณขีดหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ขีดกว่าหั่นนี่บุ กินมื้อละขีด บ่แม่นมื้อละขีด อยากกินยามใดก็เอามา ไข่เด้พี่น้อง ไข่เต็มท้อง เอาจักหน่อยให้มันกรอบก่อน ให้มันกรอบจักหน่อย ตามมัก กรอบจักหน่อย เสือบ่ เอาที่กรอบกว่าเก่า พอละมั้งเนี่ย แบบบ่ได้ปิดปีกเด้อพี่น้อง บ่ได้ปิดปีก หมายถึงบ่ได้ปิดปีก บ่ได้ปิดปีก นี่พี่น้อง บ่ต้องปิดปีก ตอนนี้มากินอยู่แล้ว ก็เลยอยากเลี้ยง บ่ต้องปิดปีก บ่ต้องปิดปีก ซิม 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 บ่ต้องปิดปีก ก็พอดี เอาพี่น้อง พอ ซิม